ตอนแรกก็กะว่าจะไม่ขายแล้วนะครับ ตัว EV นะฮะคันนี้เป็น MG4 นะครับ ซึ่งอดใจไม่ไหวจริงสำหรับราคาสำหรับสภาพนี้นะครับ คันนี้เป็นตัว MG4 ปี สองพันยี่สิบสี่ นะ สภาพบอกเลยว่าเหมือนรถใหม่ ใช้งานมาเพียงแค่ หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นยังไม่เคยทำสีแน่นอนนะครับ ภายในยังเป็นรถใหม่ ซีลต่างๆ ถุงพลาสติกห่อยังไม่แกะใช้งานนะครับ คันนี้ชาร์จไฟเต็มที่วิ่งประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตรนะครับ ประหยัดแน่นอนเกินคุ้มนะ คนที่กำลังจะออกรถ EV นะ หยุดดูคันนี้เลยนะครับ คุ้มค่าแน่นอน อ่ะ มาดูกันเลยนะครับ ภายในยังเป็นรถใหม่ กินรถใหม่ออกป้ายแดงนะคันนี้ใช้งานแค่ หมื่น กิโลเท่านั้นนะครับ รถยังไม่ถึงปีนะ จัดไฟแนนซ์มีดอกเบี้ยพิเศษนะครับ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ สนใจสอบถามเข้ามาเลยนะครับ คุ้มค่าแน่นอน ราคาเหลือเพียงแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับคนที่จะออกรถป้ายแดง EV นะครับ หยุดดูคันนี้เลย ราคาคุ้มค่าแน่นอน งวดถูกดอกเบี้ยถูก สนใจสอบถามเข้ามานะครับ หา พี อาร์ ทาง ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด หก หก เก้า ห้า และทาง YouTube Channel ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ และอีกหนึ่งช่องทางคือทางแฟนเพจ Facebook ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ รถยนต์มือสอง